นี่เลยครับมาถึงคู่สามวันนี้นะครับชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบสามปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือพระประธานสิงห์อาชวินนะครับน้ำเงินชายโทนวาอุรชานะครับ
เอาละครับเริ่มมาสายความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับอาชีพถนัดแล้วนะครับเดินเบียดเดินปล้ำในไปเรื่อยก็อยู่ที่ชายโทนนะครับยุบย่นนิดเดียวนี่ไม่ได้เลยนะครับจังหวะฝีมือวงนอกนั้นหลากหลายนะครับมีออกแข้งต่อยหมัดคอยสกัดเอาไว้นี่นะครับเอาเบียดเข้าไปไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวนี่นะครับมาหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เอาฝ่ายแดงพระประธานน้ำเงินชายโทนซ้ายลงเอาฟันไปพระประธานแดงน้ำเงินชายโทนเอา ติดติดติดวัดดวงแล้วยกสามยกสามวัดดวงแล้ว พระประธานโอ้แลกไปชายโทนต่อยมา ศอกไหมศอกเอาตีไปพระประธาน ไหนตีไปชายโทนแม่แกเล็มไปเรื่อยเอ้าฮุกขวาศอกมาต่อยไป มันต้องอย่างนั้นดูเดือดอย่างนั้นเอ้าเลียงอย่า อย่าร่วงอย่าอย่างอนะอย่าเอาซ้ายไปเอาเตะขาเอาซ้ายมาต่อยไป ชายโทน พอประทัดตีไป เอาพลิกมาเอาอารันลูกกลางแยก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 
โอ้ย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 วัดดวงวัดดวงวัดดวงแล้วครับคู่รองของเรา มาตอนนี้ยังไงครับใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อนครับ ฟ้าประธานรุ่นพี่โอ้โหดูครับแหมมวยฝีมือแต่ว่าตอนนี้เดินเบียดเดินติดครับ
ดูว่าชายโทนนี่เวลาโดนเข้าไปทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังฮึดสู้นะครับมีแข้งโอ้ออกเนื้อเนื้อเน้นๆแล้วก็มีหมัดสลับด้วย ไม่สนแล้วครับยังคงเบียดเข้าไปฟ้าประธานต้องเล่นวงในนะครับติดตัวตลอดถ้าอยู่นอกนี่จะโดนแข้งซ้ายแบบนี้โอ้โหดูนะครับมีหมัดมีศอกสลับด้วยวงในตีได้ไม่ได้นะครับเอาเลยครับตีไม่ถนัดกรรมการธงชัยต้องแยกก่อนครับ
อ้าวลุ้นต่อ ลุ้นต่อพระประธานแดงน้ำเงินชัยธงโอ้โหโอ้โห ดับธรรมดาเลยนะครับศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยทีเดียวโอ้โหสุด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 เลยนะครับชายโทนนะครับวาอุรชาเป็นฝ่ายชนะพระประธานนะครับสิงห์อาชวินในยกที่สามโอ้โหเด็ดขาดมากเลยทีเดียวโอ้ยังสู้กันแบบ เอ็งทีกูทีกูทีมึงทีตลอดนี่โอ้โหศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับนี่ปักษาแหวกรังโดนเต็มๆเลยรันลูกกลางนะครับชูมือให้เลยทีเดียวโอ้โหเทระเบิดเถิดเทิงไปเลยใส่สร้อยคอด้วยนะอันนี้แหละ อ้าวเดี๋ยวขอดูภาพช้านิดนึงอ้าวมาแล้วนะครับมาแล้วนี่ฝ่ายแดงนะครับพระประธานน้ำเงินชายโทน ปังศอกมานี่ฮุกขวาหมัดยัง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 มาตามอีกทีหนึ่งโอ้โหแกลงด้วยหมัดแล้วนะครับ แล้วก็ลูกหลังดูเด้ดูเด้เปิบเข้าไปนี่ฮุกขวาเต็มเต็มกระโดงคางก่อนนี่แหละครับโอ้โหแต่ว่าลูกหลังนี่ไอ้ลูกเติมเสริมด้วยนี่นี่ ฮุกขวานี่ลูกนี้แหละครับเป๋เลยทีเดียวโอ้โหสองแรงปะทะบวกเลยนะมาอีกมุมเมืองมาอีกมุมหนึ่ง นี่แหละครับ โอ้โหฮุกขวาของชายโทน นี่นี่ดูดิปังปังปังตามไอ้ลูกขยี้นี่ไม่ได้แล้ว